OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ทางตัวเกมได้มีการอัปเดตเนื้อหาของฟอนเทนเข้ามานั้น มันก็ได้ทำให้ผู้เล่นอย่างเราๆครับได้พบเจอเข้ากับเทพแห่งน้ำองค์ปัจจุบันอย่างเฟอร์คาลอหรือ Furina นั่นเองครับซึ่งเทพน้ำตนนี้ครับก็ดูเหมือนกับว่าตัวของเธอนั้นเนี่ยอาจดูไม่ค่อยสนใจในเรื่องราวของการปกครองเมืองสักเท่าไหร่นะเธอจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของโรงอุปรากรเพื่อเฝ้าดูการแสดงละครเท่านั้นนะครับจนเหล่าประชาชนบางส่วนนั้นก็มองว่าเธอเป็นเพียงแค่มัสคอตประจำฟอนเทนเท่านั้นแต่มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆอย่างนั้นหรือครับ Furina ที่เป็นถึงอาคอนจุดสูงสุดของธาตุน้ำในทวีปเพรแวตแห่งนี้นะครับจะเป็นคนที่ไม่รู้ภาษีภาษาจริงๆหรือเปล่าเราก็คงจะต้องไปติดตามดูกันต่อไปครับแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะไม่เป็นแบบนั้นครับผมคิดว่าตัวของเธอเองเนี่ยก็น่าจะมีเหตุผลในแบบของตัวเธอเองหรือมันอาจจะมีเหตุผลที่เกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ครับซึ่งมันก็น่าจะมีตื้นลึกหนาบางบางอย่างนะครับแต่ในวันนี้ครับเราจะไม่ได้มาวิเคราะห์เรื่องราวเหล่านั้นกันนะแต่เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือทฤษฎีต้นกำเนิดที่แท้จริงของ Furina ครับอย่างที่เพื่อนๆรู้กันดีนะครับว่าหลังจากที่มีการเสียชีวิตไปของอาคอนแล้วเนี่ยจะมีอาคอนองค์ใหม่ปรากฏตัวขึ้นหรือถูกแต่งตั้งขึ้นมาครับซึ่งหลักการในการแต่งตั้งอาคอนใหม่เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าแม้ตัวเกมจะเดินทางผ่านมาถึงเมืองที่ห้าแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่รู้หลักการของการแต่งตั้งอาคอนคนใหม่เลยครับมอนสตัดกับหลีเย่อันเนี้ยเราว่าในฐานที่เข้าใจนะครับว่าเมืองทั้งสองนั้นยังคงถูกปกครองด้วยอาคอนคนปัจจุบันหรือ The Seven รุ่นแรกแต่อินาซึมะและซูเมรุนั้นเนี่ยตามเนื้อหาที่เหล่าประชาชนเข้าใจนั้นทั้งไรเดนและนาฮิดะต่างก็เป็นอาคอนรุ่นที่สองครับแต่หลังจากที่เราเล่นเนื้อเรื่องของทั้งอินาซึมะและซูเมรุไปแล้วนี่ครับมันก็ทำให้เรารู้นะครับว่าแท้ที่จริงแล้วไรเดนเนี่ยมีฝาแฝดคนพี่อย่างมาโคโตะที่ได้กลายเป็นอาคอนแห่งสายฟ้ารุ่นแรกซึ่งเธอก็เป็นฝาแฝดคนน้องต่อมาก็เลยได้กลายเป็นอาคอนสายฟ้ารุ่นที่สองนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยเราจึงอาจถือได้ว่าพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยเป็นอาคอนรุ่นแรกก็ว่าได้ครับจะพูดแบบนั้นก็ไม่ผิดซะทีเดียวนะส่วนเรื่องของนาฮิดะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราเล่นเนื้อเรื่องของเธอไปแล้วครับมันก็ได้เกิดเรื่องราวมากมายขึ้นและได้มีการแก้ไขเออร์มินซูขึ้นครับซึ่งการแก้ไขเออร์มินซูเนี่ยมันก็ทำให้ความทรงจำในทวีปที่เกี่ยวข้องกับเทพไม้รุ่นแรกอย่างรุกเทวดาได้หายไปจนหมดส่งผลให้ตัวตนในชาติที่สองของรุกเทวดาอย่างนาฮิดะนะครับกลายเป็นอาคอนรุ่นไม้รุ่นแรกไปโดยปริยายเสมอมาเลยนั่นเองนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วครับอย่างที่เรารู้กันดีนะครับนาฮิดะเนี่ยก็เป็นชาติที่สองของรุกเทวดาก็คือถูกแบ่งภาคมาอีกรอบนึงนะครับซึ่งเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วนะครับมันจึงเท่ากับว่าแม้ทางตัวเกมจะบอกว่าคนธรรมดาธรรมดาสามารถกลายเป็นเทพได้แต่จากเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเรายังไม่เห็นมนุษย์แม้แต่คนเดียวเลยครับที่กลายไปเป็นเทพหรือกลายไปเป็นอาคอนจริงๆดังนั้นเนี่ยในฟอนเทนผมจึงตั้งความหวังเอาไว้มากครับว่ามันอาจเป็นไปได้หรือเปล่าครับที่ตัวตนของ Furina จะเป็นมนุษย์ที่มีความสามารถจนถึงขั้นกลายเป็นอาคอนได้แต่เบื้องต้นครับจากนิสงนิสัยของเธอเนี่ยผมก็มองว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะที่เธอจะมีความสามารถจนถึงขั้นกลายเป็นอาคอนได้อันนี้ก็เราว่าในฐานที่เข้าใจนะครับว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเรายังเล่นกันไปได้ไม่ค่อยไกลนะครับจึงวิเคราะห์ได้เท่าที่ข้อมูลมันมีณปัจจุบันนะครับเมื่อคิดได้ดังนั้นครับผมเลยไปสืบข้อมูลเพิ่มเติมครับว่า แท้ที่จริงแล้วเทพแห่งน้ำรุ่นแรกนั้นเป็นใครกันแน่ซึ่งผลจากการสืบค้นแน่ๆก็ทำให้ผมได้รู้เรื่องราวเบื้องหลังของฟอนเทนแทบจะทั้งหมดครับซึ่งผมก็ได้ทำสรุปเรื่องราวเอาไว้ให้แล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ทีนี้นะครับคนที่ดูเนื้อเรื่องตรงส่วนนั้นแล้วเนี่ยจะเข้าใจนะครับว่าในอดีตนะครับดินแดนแห่งนี้ครับมีชื่อเรียกว่าดินแดนทะเลสูงซึ่งดินแดนทะเลสูงแห่งนี้มันเคยมีการต่อสู้ระหว่างชนพื้นเมืองกับชาวรีมูเรียที่พยายามจะมายึดครองนะครับซึ่งหนึ่งในชนพื้นเมืองกลุ่มนั้นที่อยู่ณที่แห่งนี้ก็คือภูตแห่งสายน้ำที่ได้ให้กำเนิดนักรบแห่งสายน้ำบริสุทธิ์ขึ้นมาซึ่งไอ้เหล่านักรบแห่งสายน้ำบริสุทธิ์เนี่ยก็มีบทบาทอย่างมากนะครับในการต่อกรกับรีมูเรียนะครับจนในท้ายที่สุดครับหลังจากที่จบยุคของรีมูเรียเหล่าประชาชนที่ตกอยู่ในห้วงแห่งสงครามก็ได้ไปร้องขอให้ราชินีแห่งน้ำขึ้นมาปกครองพวกเขาทีซึ่งราชินีแห่งน้ำนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเธอก็น่าจะเป็นอมาริตานั่นแหละครับแต่ทางตัวเกมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าอมาริตาเนี่ยเธอเป็นเผ่าพันธุ์ไหนกันแน่แต่จากการคาดเดาของผมนะครับย้ำว่าการคาดเดานะการที่เธอมีชื่อเรียกว่าราชินีแห่งน้ำและบริเวณทะเลสูงตอนนั้นครับก็มีเผ่าพันธุ์ที่เรียกชื่อได้ว่าเป็นภูตแห่งสายน้ำผมจึงคิดว่าอมาริตานั้นน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับโอชินิดอย่างมากครับอีกทั้งครับตามเนื้อเรื่องนั้นเทพน้ำองค์แรกยังได้รับความเคารพอย่างมากจากเหล่าโอชินิดอีกด้วยนะครับดังนั้นครับผมยังคิดว่าเฮ้ยมันค่อนข้างที่จะสามารถ assume ได้แล้วหรือเปล่าครับว่าตัวของอมาริตานั่นแหละครับที่เป็นโอชินิดทีนี้ครับเราก็เดินทางมาถึงข้อมูลที่น่าสนใจกันแล้วนะซึ่งถ้าตัวของเทพแห่งน้ำอมฤตาเป็นโอชินิดจริงๆแล้วเราก็เราจะสามารถคิดแบบนี้ได้ครับว่าตัวของฟูริน่านั้นอาจจะเป็นร่างแยกที่ตัวของอมฤตานั้นทิ้งเอาไว้ก่อนตายก็ได้ครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าร่างแยกของโอชินิดนั้นมันจะไม่ได้เหมือนกับร่างแยกที่พวกเราเข้าใจกันตามปกติจากหนังสือที่เราพบเจอในสถาบันปรัชญาธรรมชาติครับได้มีการให้ข้อมูลกับเราครับว่าถึงแม้ตามตำนานครับจะมีการบอกกับเราเอาไว้ว่าโอชินิดทุกๆตนนั้นเกิดขึ้นมาจากโอชินิดอย่างอีจีเรียแต่จากข้อมูลทางโบราณคดีต่างๆที่นักวิจัยของสถาบันปรัชญาธรรมชาติได้ทำการค้นคว้าแล้วพบเจอครับพวกเขาน่ะเชื่อว่าโอชินิดครับเก่าแก่มากกว่าอีจีเรียดังนั้นครับอีจีเรียจึงไม่น่าจะใช่ต้นกำเนิดที่แท้จริงของโอชินิดนะอีกทั้งวิธีการขยายพันธุ์ของโอชินิดนั้นยังค่อนข้างพิเศษอย่างมากครับตามข้อมูลนั้นบอกกับเราว่าเมื่อใดก็ตามที่โอชินิดสามารถบ่มเพาะความรักและความเข้าใจได้มากพอแล้วพวกเธอก็จะไปขออนุญาตจากเทพแห่งน้ำหรือหัวหน้าเผ่าเพื่อทำการแยกร่างตนเองออกมาเป็นโอชินิดตัวน้อยได้ครับและเผ่าพันธุ์โอชินิดนั้นจะมีเพียงแค่ตัวเมียหรือผู้หญิงเท่านั้นซึ่งวิธีการขยายพันธุ์แบบนี้นั่นเองครับที่ถือได้ว่าเป็นการแยกร่างของโอชินิดดังนั้นผมจึงคิดได้ว่ามันอาจมีความเป็นไปได้ครับที่ตัวของฟูรีน่าอาจจะเป็นร่างแยกโอชินิดตัวน้อยที่เทพแห่งน้ำอมฤตาได้แยกออกมาจากตนเองก็เป็นได้ครับซึ่งถ้าหากมันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะเข้าคอนเซปต์นะครับว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยอาคอนรุ่นที่สองต่อๆกันมาเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่จะมีความเกี่ยวข้องกับอาคอนรุ่นแรกเสมอๆซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับบางทีครับในทวีปเทรเวตเนี่ยอาจจะมีการ fix เอาไว้แล้วนะครับว่าผู้ที่เหมาะสมจะครอบครองโนซิตนั้นน่ะแท้ที่จริงแล้วก็อาจจะมีเพียงแค่อาคอนรุ่นแรกเพียงเท่านั้นหรือเปล่าตรงนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตของ Channel Sketcho นะครับแต่เรื่องราวในอนาคตจะเป็นอย่างไรเนี่ยเราก็คงจะต้องมาเฝ้าดูพร้อมกันกันอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของ เทพแห่งน้ำโฟคาลอหรือ Furina เป็นร่างแยกของอมริตา ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ